เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของพี่ๆศิษย์เก่าที่วันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมกับน้องๆค่ะตามกันมาค่ะ
พี่ชื่อเสกสรรนะครับนามสกุลศรีสารภาพนะครับชื่อเล่นชื่อตูนนะครับมาจากสาขาวิศวกรรมเคมีนะครับรุ่นที่หนึ่งนะครับวันนี้ก็มาเล่นกีฬากีฬาแสดทองสัมพันธ์ครั้งที่สองนะครับก็เป็นนักบอล ศิษย์เก่านะครับ
ที่สรายุทธประกอบนั้นนะครับสาขาวิศวกรรมขนส่งรุ่นแรกแล้วก็วิศวกรรมโยธารุ่นห้านะครับวันนี้ก็ มา เล่นกีฬาแสดทองสัมพันธ์นะครับซึ่งสมัยที่เรียนก็เป็นตัวแทนนักฟุตบอลกีฬามหาลัยนะครับ
สวัสดีครับพี่ชื่อวิบูลย์ศักดิ์นะครับวิกรมรุจานันท์ชื่อแนนนะครับจบวิศวกรรมเครื่องกลนะครับเป็นรุ่นที่สองรหัสสามเจ็ดนะครับผมก็ดีใจที่ได้กลับมามหาลัยทุกครั้งนะครับก็รู้สึกดีๆวันนี้ก็มาร่วมกีฬาฟุตบอล
ค่ะ ค่ะ
เป็นนักกีฬามหาลัยด้วยครับผม
สวัสดีครับพี่อาครับสมศักดิ์ภาเพียรเจริญผลวิศวกรรมเครื่องกลรุ่นสามครับ วันนี้ก็มาร่วม กีฬาแสดทองสัมพันธ์ครั้งที่สองครั้งแรกก็มาครั้งนี้ก็ดีใจครับว่าจะมาทุกๆครั้งที่ที่ที่มีโอกาสนะครับขอบคุณครับ
ค่ะรบกวนพี่ๆนะคะฝากถึงน้องๆเป็นศิษย์ปัจจุบันแล้วก็ศิษย์เก่าที่จะสนใจจะมามาร่วมกิจกรรมในปีหน้าค่ะ
ก็อยากเชิญชวนน้องๆหลายๆรุ่นนะครับมาได้พบปะนะครับก็อยากจะให้มาสานความสามัคคีแล้วก็มีการมีงานอะไรพวกนี้จะได้มาแชร์กันนะครับคนที่ออกไปแล้วก็ดีหรือว่าน้องๆรุ่นรุ่นที่เรียนอยู่ก็ดีนะครับก็มาพบปะกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากเชิญชวนนะครับถ้ามีกิจกรรมอย่างนี้ทุกปีพวกพี่ก็จะมาร่วมทุกปีนะครับโดยเฉพาะที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นประธานชมรมฟุตบอลตั้งแต่รุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่น
อ๋อ บอล
รุ่นสามครับ
สามอันนี้
โอ้
นี่ประธานหมดเลยใช่ครับประธาน
ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้มีกิจกรรมก็มาร่วมทุกปีนะครับเชิญน้องๆทุกคนนะครับปีหน้าปีต่อไปนะครับก็ มาร่วมกิจกรรมด้วยกันครับ
ก็ของพี่ฝากในเรื่องของการเรียนแล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้วช่วงเวลาเรียนนะครับก็ไม่ต้องเรียนมากนะครับ เรียนให้พอสนุกให้ผ่านนะครับแต่สำคัญเรื่องกิจกรรมถ้าสังเกตดูรุ่นเรานะครับรุ่นต้นๆเนี่ยจะค่อนข้างสนิทกัน
ค่ะ
เพราะเราก็เรียนด้วยเล่นด้วยมีกิจกรรมนะครับไม่อยากให้น้องๆเนี่ยเรียนอย่างเดียว
ทำกิจกรรมด้วย ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีคณะเยอะมาก
ค่ะ
นะครับอยากให้รู้จักทำกิจกรรมกันแล้วมาช่วยกัน
โดยเฉพาะเรื่องกีฬาฟุตบอลนะได้ได้อะไรมากนะครับที่พวกที่ประสบผลสำเร็จทุกวันนี้ก็เพราะ
ใช่ครับ กีฬา
ส่วนหนึ่งกีฬากีฬาฟุตบอล
ได้กิจกรรมด้วย
รู้แพ้รู้ชนะ
ใช่ครับใช่ใช่มากๆเลยครับ
ใช่ครับใช่ครับ นะครับตั้งใจเรียนนะครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่พี่ๆเขา บอกไปเมื่อกี้เป็นประธานชมรมฟุตบอลตั้งแต่รุ่นหนึ่งแต่ก็มาเจอรุ่นน้องที่มารุ่นที่ไม่รู้จักกันแต่ว่ามันก็ทำให้เรายังมีความสัมพันธ์ได้รู้จักได้ขยายเครือข่ายได้ได้ขยายความเป็นพี่น้องของมตสไปเรื่อยๆก็เชิญชวนครับสำหรับทุกคนที่ยังไม่ตัดสินใจมาครับ
ค่ะ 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 โอเคค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ปีปีหน้าไหมครับ
ปีหน้าค่ะปีหน้าต้องมีอีกแน่นอนค่ะ
ปีหน้านะครับ
อ่า
ทุกคนมานะครับครับผมปีหน้าเจอกันนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ สำหรับพิธีเปิดก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและกิจกรรมต่อไปค่ะก็เป็นในส่วนของการเตะบอลนัดพิเศษค่ะระหว่างศิษย์ปัจจุบันและศิษย์เก่าค่ะเรามาดูกันค่ะว่าจะมีความดุเดือดขนาดไหนตามมาเลยค่ะ หลังจากที่เราถ่ายสัมภาษณ์พี่ๆศิษย์เก่าไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของน้องๆศิษย์ปัจจุบันกันค่ะว่าวันนี้ที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับเรานั้นมีความรู้สึกยังไงบ้างค่ะ ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อย
ชื่อนันนายเกกาคำครับชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อเทนครับ
น้องเทเรียนอยู่สาขาอะไรครับ
อุตสาหการครับผม
อุตสาหการวันนี้มาทำกิจกรรมอะไร
มาเตะฟุตบอลกับพี่ๆครับ
วันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาดวลกับพี่ๆศิษย์เก่า
ก็ดีใจครับวันนี้ได้พบปะพี่ๆครับ
มีอะไรฝากถึงพี่ๆศิษย์เก่าไหมเรา
เต็มที่ครับในสนาม
เต็มที่ครับในสนามขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างแนะนำตัวให้พี่หน่อย
ครับผมนายกิรติพิมลครับชั้นมัธยมศึกษาเอ้ยชั้นปีที่หนึ่งครับ
ชั้นปีที่หนึ่ง
คณะวิศวกรรมศาสตร์ครับผม
ชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อเล่นชื่อบิ๊กครับ
น้องบิ๊ก
ครับผมชื่ออมรเทพศรีแนนะครับเรียนโลหะการชั้นปีที่สี่แล้วครับ
ชั้นปีที่สี่วันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเตะบอลกับพี่ๆศิษย์เก่า
เป็นครั้งแรกของผมนะครับ เพราะว่าเพิ่งเข้ามาปีแรกนะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ
อ๋อ
เพราะว่ายังไม่เคยเจอบรรยากาศแบบ คนแบบเต็มสนามแบบนี้ครับ
อ๋อมันคือคักใช่ไหมหลังจากโควิดนะคะ
ใช่ครับ ครับผมคือครั้งแรกแบบผมตื่นเต้นครับ ช่วงนี้ก็เออสถานการณ์โควิดก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ฝากถึงพี่ๆศิษย์เก่าด้วยนะครับ ถึงผมจะตัวเล็กก็ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ฝากถึงพี่ๆนะครับ ดูแลสุขภาพดีๆนะครับ พวกผมเต็มที่นะครับ ไม่อ่อนมือให้นะครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อตัวครับพัชรผู้สายครับ
สาขาอะไร
สาขาวิศวกรรมขนส่งและโลจิสติกส์ครับ รุ่นที่ยี่สิบสามครับ
จบ
วรุษปอแก้วชื่อเล่นชื่อโอครับ เทคโนโลยีการจัดการโลจิสติกส์ครับ
เออ
อ่ามอเตอร์ต่อยี่หกครับ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเตะฟุตบอลกับน้องๆ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติครับที่จากศิษย์ปัจจุบันสู่ศิษย์เก่าครับ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากครับ
โอ๊ย
ก็
มีมีอะไรฝากถึงไอ้นี่ไหมน้องๆไหมเมื่อกี้น้องๆขู่มา
ก่อนจะหยุดพวกพี่เคยสุดมาก่อน
เออ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้กลับมามทสอีกครั้งครับสองปีก่อนก็มาเป็นศิษย์ปัจจุบันใช่ครับ
ปัจจุบันได้เตะกับพี่ๆเขาไหม
ได้เตะครับ
ได้เตะกับพี่ๆเขาครั้งที่แล้วชนะหรือแพ้คะ
ชนะครับ
แล้วครั้งนี้คิดว่าจะชนะหรือแพ้คะ
ตามตามน้องไม่ทันแล้วครับหมดแล้ว
ตามนะ <laughs> ฝากอะไรถึงน้องๆหน่อยค่ะฝากถึงน้องๆหน่อย
ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับพี่เป็นห่วง
ไม่เป็นห่วงแล้วมีฝากอะไรถึงคู่แข่งของเราไหม
ก็ปล่อยพี่ยิงบ้างเถอะครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรคะ
ชื่อนิกกี้ครับครับผม
รุ่นไหน
รุ่นยี่สิบสามครับ
ชื่อจริงชื่ออะไรนะครับ
พรพวิทย์ครับ
พรภวิทย์นิกกี้เรียนสาขา
ครับ ไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้า
ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้าง
เหนื่อยครับวิ่งตามน้องไม่ค่อยทัน
น้องขู่เรามาแบบว่าแบบเขาแข้งขาไม่ค่อยดีอ่ะระวังหน่อยสิพี่อ่ะเนี่ย
พี่ก็มีขาเหมือนกัน
พี่ก็มีขาเหมือนกันเออ ชื่ออะไรเอ่ย
อาทิตย์มีจินดาครับ ชื่อพีครับ สาขาสาธารณสุขศาสตร์ครับ ปีที่หนึ่งครับ
ปีหนึ่งวันนี้มารับหน้าที่เป็นอะไร
ลีดเอฮาครับ
วันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้
รู้สึกสนุกสนานครับที่ได้มาร่วมเต้นกับรุ่นพี่อะไรอย่างนี้
มีอะไรฝากถึงพี่ๆที่สนใจจะมาร่วมงานในปีหน้าไหม
งานสนุกครับพี่มาร่วมงานกันเยอะๆนะครับ
เนาะเราอยากเจอพี่ๆเนาะอยากเชื่อมสัมพันธ์ด้วยนะคะขอบคุณครับ
ใช่ครับ
ครับสวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์ดรอติชาติวงศ์กอบลาภนะครับ เป็นรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์นะครับ
บรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ยินดีนะครับหลังจากที่ต้องบอกว่าช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอกับโควิด สิบเก้า นะครับทำให้กิจกรรมนักศึกษาการของงานศิษย์เก่าสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันห่างหายไปนะครับฉะนั้นวันนี้เนี่ย เราเริ่มกลับมามีกิจกรรมที่มีความสัมพันธ์ระหว่างศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากเลยเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเนี่ยนะคือชีวิตของในมหาวิทยาลัยเพราะว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณได้เรียนรู้ใช่ไหมได้ทำกิจกรรมได้มีการพบปะเพื่อนฝูงนะครับและอีกส่วนหนึ่งยังได้เจอเจอพี่พี่ศิษย์เก่านะครับตอนนี้ในเรื่องของการเล่นกีฬาต่างๆเนี่ยมันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะทำให้ กิจกรรมเนี่ยเกิดความแน่นแฟ้นแล้วก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่กิจกรรมนี้กลับมานะครับขอเชิญชวนนะครับพี่ๆครับมารู้จักน้องๆนะครับมาร่วมมือกันนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับเรามีระบบ Alumni Database อยากให้พี่ๆเนี่ยเข้าไปลงทะเบียนนะครับแล้วก็อัปเดตข้อมูลว่าตัวเองเนี่ยทำงานที่ไหนนะครับแล้วประสบความสำเร็จยังไงบ้างนะครับเผื่อวันหลังเนี่ยจะได้มาถ่ายทอดความรู้นะครับถ่ายทอดวิทยาการเนี่ยหรือว่าประสบการณ์ต่างๆให้น้องๆเชิญชวนนะครับลงทะเบียน Alumni Database แล้วก็มาร่วมงานแสดทองสัมพันธ์ครั้งที่สองครับ
โอเคค่ะ ค่ะแล้วเราก็เจออีกหนึ่งท่านนะคะที่เป็นศิษย์เก่ามทสของเราค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
เป็นศิษย์เก่ามทสปีบทองช่อที่แปดนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเกียรติศักดิ์ปัสสุงเนินนะครับ จบทางด้านสาธารณสุขนะครับนะครับวันนี้รู้สึกดีใจมากเลยนะครับที่เห็นความคึกคืนนะครับของพี่ๆน้องๆเรานะครับชาวปีบทองนะครับ วันนี้เองนะครับก็เป็นโอกาสดีนะครับที่เราได้มีโอกาสจัดกีฬาแสดทองสัมพันธ์ครั้งที่สองจริงๆแล้วได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์พี่ๆน้องๆที่มาร่วมงานเฮ้ยวันนี้เหมือนได้กลับบ้านก็คือทุกคนกลับมามทสทีไรก็ยังเป็นบรรยากาศที่เหมือนกลับบ้านทุกครั้งนะครับมทสก็ยังอบอุ่นเหมือนเดิมนะครับอยากให้การต้อนรับดีเหมือนเดิมปีหน้านี้นะปีหกหกเนี่ยนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีของเราจะเป็นปีครบรอบสามสิบสามปีโดยฝ่ายพัฒนานักศึกษาเองเนี่ยครับท่านรองอธิการบดีนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดรอธิชาติเนี่ยนะครับมีดำริไว้อีกเรื่องหนึ่งซึ่งอยากจะประชาสัมพันธ์ไว้ไปให้กับพี่น้องเรารับทราบนะครับก็คือสโลแกนปีนี้เราสามสิบสามปีสามสิบสามล้านเพื่อมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีก็อยากเชิญชวนนะครับพี่น้องศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันบุคลากรเก่านะครับกลับเข้ามาบ้านมทสของเราอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ คิดถึงน้ำมาหาหน่อยนะครับกลับบ้านเรานะครับกลับบ้านยินดีต้อนรับนะครับพี่น้องเราทุกคนกลับบ้านเรานะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ชื่ออะไรคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมชื่อธีรวัฒน์รักวิจิตรกุลนะครับชื่อเล่นชื่อแบงค์นะครับผมมีสองรหัสนะครับ
จบจากสาขา อ่าค่ะ
สามเจ็ดนี่จบโลหะการ
อ๋อ
สี่หนึ่งนี่จบสิ่งแวดล้อมครับรุ่นสองครับ
รุ่นสองพี่แบงค์มาทำกิจกรรมอะไรคะ
แข่งกีฬาบาสเกตบอลสัมพันธ์ของมทสครับ
เป็นยังไงบ้างคะมีความประทับใจอะไรบ้างคะ
เตรียมงานได้อย่างดีผมก็ประทับใจนะครับมีหลายๆอย่างที่ดีแม้จะผิดพลาดนิดหน่อยผมไม่ได้ซีเรียสเลยครับก็ต้องขอบคุณนายกเอกด้วยนะครับขอเชิญชวน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ผมรู้จักทุกท่านนะครับมาร่วมงานกันศิษย์เก่ามาเจอน้องๆไปเจอพี่ๆผูกความสัมพันธ์เพิ่ม connection เชิญชวนกันนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อแจ็คครับ วีระนรงค์อ่อนสนิทครับ รุ่นแรกครับรหัสสามหกครับวิศวกรรมเคมีครับ
สาขาอะไรคะ วิศวกรรมเคมีค่ะ
สวัสดีครับผมครับพี่ตั๊กนะครับผมวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมนะครับรุ่นสองครับผมครับ
วันนี้หลักๆเรามาร่วมแข่งขันกีฬาบาสเกตบอล แล้วก็ร่วมกิจกรรมในการ มาเชียร์เพื่อนๆเล่นกีฬาแล้วก็เล่นฟุตบอลเพราะว่าศิษย์เก่ามากันเยอะมากครับปีนี้พี่เป็นนักกีฬาบาสพี่ตั๊กด้วย
อ๋อ
ใช่ครับผมพี่ตั๊กด้วยครับผมเป็นนักกีฬาบาสแล้วก็ทำกิจกรรมมหาลัยทุกกิจกรรมเลยทั้งเป็นองค์การนักศึกษาสภานักศึก้ษาด้วย
ว้าว โอ
ผมเป็นประธานชมรมบาสคนแรกของมหาลัย
ว้าวประธานชมรมวัดคนแรกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะประทับใจอะไรกับกิจกรรมในวันนี้บ้างคะ
เราไม่ได้กลับมหาลัยหลายปีนะแล้วก็รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง แต่กลับมาทีไรจะรู้สึกว่าเหมือนกลับบ้าน
ใช่
อบอุ่นแล้วก็สนุก แล้วก็วันนี้ได้กลับมาเจอเพื่อนๆน้องๆหลายคนก็รู้สึกสนุกมากครับ
ก็ส่วนพี่ก็รู้สึกว่า คิดถึงมหาลัยนะครับคิดถึงบรรยากาศเหมือนประมาณสิบสี่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็รู้สึกว่าการกลับมาแล้วก็เจอกับน้องๆเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับการต่อยอดเขาเรียกว่าความสัมพันธ์นะเพราะระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องและพี่เชื่อว่าการจัดงานครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นจุดประกายที่ทำให้
ค่ะ ค่ะ
มีพี่ๆอีกหลายคนในขณะนี้เนี่ยก็กำลังเฝ้าติดตามอยู่นะครับแล้วก็พวกเราเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับกล่องเสียงเนาะเป็นประชาสัมพันธ์แล้วก็จะดึงดึงเพื่อนๆพี่ๆเผื่อบางทีอาจจะมีสิ่งดีๆมาแบ่งปันให้กับรุ่นน้องนะครับ
เราก็เป็นห่วงชมรมหรือเป็นห่วง
อ่า
ค่ะ
น้องๆเราก็ถ่ายทอดกันวันนี้ก็ได้แง่คิดดีๆเยอะ
ใช่ใช่ใช่ได้ได้เห็นบรรยากาศของน้องว่าน้องๆมีความติดขัดอะไรยังไงบ้างเผื่อบางทีพวกเรานะก็จะเป็นส่วนหนึ่งเนาะในการที่จะช่วยเหลือนะไม่มากก็น้อยนะครับยินดีครับยังไงก็ฝากถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับที่นี่ก็คือบ้านของเรานะครับเราจบที่นี่และยังมีน้องๆนะครับที่เป็นเหมือนสายสัมพันธ์ในการที่เราต้องดูแลพวกเขาแล้วก็นำพาพวกเขานะครับให้เป็นแบบอย่างที่ดีแล้วเราก็จะมี
ครับ ครับ
generation ต่อๆไปนะครับยังไงก็อย่าทิ้งมหาลัยนะครับรั้วแสดทองของเราเนี่ยนะครับต้องการพวกเราทุกคนครับ
ค่ะ อ๋อ ใช่
ฝากถึงพี่ๆครับน้องๆทุกคนที่เป็นศิษย์เก่านะ
ค่ะ
ปีนี้อาจจะจัดแบบข่าวสารไม่ทั่วถึงอ่าบางทีผมอาจจะไม่ได้ส่งข่าวให้เพื่อนๆแต่ปีนี้เรามาแล้วปีหน้าเราจะมาอีกและจะชวนเพื่อนๆมาอีกเจอกัน
อ๋อ
ยินดีครับผม
แน่นอน
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับโอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันครับ
และเราก็มาพบกับอีกหนึ่งคนสำคัญค่ะถ้าไม่มีเขานะคะงานวันนี้เราแทบจะไม่เกิดขึ้นไม่ได้ค่ะนั่นก็คือพี่เอกค่ะพี่เอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นะครับพี่เอกตาลีบันนะครับรัฐมงคลเหมรัตนานนท์ ดี สามเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดสามหนึ่ง
อ๋อ
นะครับโลหะการรุ่นสามมทสรุ่นสี่เรียนจบรุ่นห้า
เอกรู้สึกยังไงบ้างคะกับกิจกรรมวันนี้ค่ะ
ต้องพูดว่าเกินความคาดหวังนะครับประชาคมมทสมีสามภาคส่วนครับศิษย์ปัจจุบันแน่นอนศิษย์เก่า
ศิษย์เก่าค่ะ
นะครับและอีกส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือมทสหมายถึงคณาจารย์บุคลากร รู้สึกภูมิใจที่ได้ได้อยู่ที่นี่เราก็มีส่วนหนึ่งเป็นฟันเฟืองเล็กๆที่ทำมันเคลื่อนไหวมีความคาดหวังอย่างมากครับว่ามันจะไม่หยุดอยู่แค่นี้
ร้อยคำย้ำ อ๋อ
มันหยุดไม่ได้ครับมทสเราเป็นมหาลัยน้องใหม่ในสายตาคนอื่นแต่สำหรับผมเราไม่ได้อ่อนแอเราแค่ต้องใช้เวลาแต่เรามาถึงจุดจุดนี้แล้วนะครับมันไม่มีอะไรหยุดได้แล้วจะวัดยังไงว่าความสำเร็จของของการกิจกรรมเหล่านี้คืออะไร
ค่ะ
ถ้าวันนี้ อีกสิบปีข้างหน้าแสดทองครั้งที่เท่าไหร่สิบสอง นั่นเนี่ยครับความสำเร็จมันหมายถึงความสามัคคีพลังความร่วมมือทุกส่วนถ้าเรามองรอบๆไปนี่คือความร่วมมือของพลังที่เกิดขึ้นนะครับนะครับแต่ความทรงจำเนี่ยมันจะอยู่ เราโตมาขนาดนี้กิจกรรมเหล่านี้ต้องไปกับเราต่อให้สมาคมเปลี่ยนไปแต่กิจกรรมคำว่าแสดทองสัมพันธ์มันไม่มีวันเปลี่ยนแสดทองคือมทส สัมพันธ์คือพวกเรานะครับถ้าเรายังรู้สึกว่าเรามีความสัมพันธ์เราเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ยก็อยากให้พี่ๆนะครับศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันที่จะเป็นศิษย์เก่าในอนาคตได้มาร่วมมือกันนะครับขาดพลังของท่านนะครับแต่ทองสัมพันธ์ไม่ได้มีความหมายอะไรครับผมประมาณนั้นครับผมขอบคุณค่ะ